โอเคมาอีกครั้งหนึ่งกับอะไรนะเกาะซาบอนดี้ที่มีลิง3ตัวอาศัยอยู่ครับตอนนี้ เกาะซาบอนดี้ได้ โดนพายุฝนฟ้าคะนองถล่มแล้วก็สึนามิ ถล่มทำให้เกาะนั้นใกล้จะจมแล้ว เอาว่ะ แล้วทีนี้ลิง3ตัวก็ต้องออกผจญภัยนะครับก็จะเป็นลิงลูฟี่แล้วก็ลิงโซโลแล้วก็ลิงอุซปนะครับ <laughs> ทีนี้เราก็ต้องผ่านช่องแคบของทาง แกนไลน์นะผ่านเข้าไปทางผ่านทะเลอีสต์บลูแล้วก็นอร์ทบลูทะลุทะลวงเข้าไปเพื่อเราจะไปตามหาวันพีซ <laughs> ไปลุยตามหาวันพีซป่ะ เอ้ยเอาว่ะเอ้ยมีใบใหญ่ว่ะ เอ้ยอันนี้เรือเราใช่ไหม เรือมันมีหลายลำได้ไหมหรือมันมีได้แค่ลำเดียว เดี๋ยวสร้างเรือก่อน สร้างเรือไงวะเนี่ย เอ้าอันไหนอ่ะ นี่เหรอ มันสร้างยังไงวะเนี่ยเอา ติงกาไปนู่นแล้วโอ้เฮ้ยจะม่องว่ะ เอาแล้วเรืออยู่ไหนวะเฮ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยจะม่องเลยเนี่ย ชีวิต ไอ้พวกนี้เขาตัดต้นไม้ใหญ่เลยอุ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาตัดเราก็ตัดตามเว้ย ได้ไม้ท่อนใหญ่ แล้วถ้ามันมีไม้มีอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะแต่มันสร้างเรือไม่ได้อ่ะต้องทำไงอ่ะครับ เอ้าว่ากำลังเฮ้ยโหจะขโมยกินแล้วหน่อย เฮ้ยโอ้โหเอาอันนี้ตีแล้วดีกว่าวะเฮ้ย work กว่า work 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 อยู่ work อยู่ เฮ้ยไอ้มีเขาแบ่งอาหารว่ะแบ่งอาหารขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ต้องอย่างนี้ดิเพื่อนกันเอาแล้วไอ้ไม้ตีไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยมีหนอนชาเขียวเอาตีไง หนอนชาเขียว ต้องกินหนอนลิงต้องกินหนอน เฮ้ยหนอนหนีไปแล้ว กินเนื้อหนอนเป็นอาหาร สวดยอด กินเนื้อหนอนเป็นอาหารว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเรือเต็มแล้วนี่หว่าแล้วกระดูกเอาไปทำอะไร ไม่แล้วเรือเราเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จ เตะ แล้วเรือเราเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จก่อนอันนี้เหรอ ใช่ไหม เอาเฮ้ยลิงว่ายน้ำว่ะเอ้ยจม โอ้ย อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย วางไว้ก่อน ขึ้นอันนี้เหรอ มันไม่ใช่อ่ะ มันเอาไปต่อได้ไหม เดี๋ยวดูเราเป็นวิศวกรลิงทำไมไม่ได้วะคราวที่แล้วยังต่อได้อยู่เลย วิศวกรลิง โอ้ยวิศวกรลิงว่ะ ไอเรือไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเรือโอ้โหเจอเรือแล้วโอ้หาตั้งนาน โอ้โหไอเราก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่มี เฮ้ยเดี๋ยว ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเราต้องแผ่ขยาย เรือให้ใหญ่โต เอ้าแล้วใครหลุดไปหนึ่งคนวะเหมือนมีคนหลุดใช่ไหม เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวกำลังขยายแผ่ขยายแผ่ขยายก่อน ต่อ เฮ้ยเอาเรื่องมาเอาเรื่องอ๋อนั่นไงลิงเพื่อนเราเฮ้ยขับเรือเข้าไปไอ้นี่หน่อยได้ไหม โอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันที่นั่งคนขับเหรอใช่ไหม ใช่ป่าวะ แล้วขับยังไงอ่ะ อ๋อนี่ เฮ้ยเราขับไปฝั่งนู้นผมเห็นมีของเยอะอยู่เดี๋ยวอ้อมเกาะก่อนอ้อมเกาะฝั่งนู้นน่ะผ่าบานเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรือมันก็ลำใหญ่เกิน ขับยาก นู่นฝั่งนู้นน่ะมีอะไหล่เพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำเรือแบบยิ่งใหญ่เลยเรือหางยาวนี่ฝั่งนี้ เชดลูนี่ไงบานเลยวัตถุดิบ มาว่ะ นี่วัตถุดิบว่ะ เอาแล้วผมไปหยิบอะไรมาวะเนี่ย ตั้งก่อน เฮ้ยเราต้อง ยาวๆไหมหรือว่ายังไง เอ้ยโดดอะไรวะเนี่ย นี่ไงโอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง ไอ้ต้นนี่นี่หว่าที่มันทำให้เราเจ็บ เอาแล้วเมื่อกี้ผมได้ไม้ไปตียังไงวะมันมีไม้อยู่อันหนึ่งมันตีได้ด้วยนะ โอ้แล้วหายไปแล้วด้วยดิไอ้ไม้ที่ตีได้อะ เวรกรรมเวรกรรม ไม้ตีได้หายไปแล้ว อันนี้ไว้ทำอะไรอ๋อไปคราฟได้นี่มาเดี๋ยวมันคราฟไงวะเนี่ย นี่ไงโอ้ยนี่ไงนี่มีหอก อ๋อนี่ครับเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ แลดูเป็นชิ้นเป็นอันว่ะถังเอาไว้ทำอะไรอ่ะ คราฟไปก่อนแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวตั้งถังไว้ตรงแถวไหนดี นี่แล้วกันเอ้ยทำไมมันเลือดเด้งได้อ่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเลือดเด้งหรือมันจะตายวะนะ นี่ก็ทำไมอ่ะ เอาเฮ้ยเอาถังผมไปไหนแล้วเฮ้ย อ๋อนี่ที่ครับ ที่ครับที่ครับโอเค เดี๋ยว วางดีๆก่อนดิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่อะไรอ่ะ เอาไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรออ่ะไปก็ไป มืดแล้วนะเราต้องรีบไปอ่ะ อ๋อนู่นธงส้มอยู่นู้นไปเลยไปเลย ไปเลยครับธงส้มธงส้มยาวไปยาวไป เอาว่ะ น้องนิวบอกว่าปรับผู้เชี่ยวชาญเหรอ ผู้เชี่ยวชาญมันคืออะไรเฮ้ยโอ้โหไอ้ต้นนี้มันมีกล้วยมีอะไรบานเลย เฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วย เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย ขึ้นเรือเลยครับ เรา กินได้กล้วยแล้วเราก็จัดการถล่ม ตัดต้นทิ้งนะ ไอ้ไม้ผมหายไปเลยอ่ะไอ้ไม้ที่มันเอาไว้ตีได้อ่ะโอ้ยเสียดายว่ะ ไอ้อันนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวดีคราฟอะไรได้อ๋อนี่คราฟเป็นอันนี้ อ่ะไหนลองคราฟดิ อ๋อคราฟเป็นอันนี้อ๋อแล้วอันนี้ล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ย อ๋อนี่ครับเป็นอันนี้ อ๋อเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด เออนี่ไง เฮ้ยมีที่นั่งด้วย เดี๋ยวที่นั่งต้องมาไว้ฝั่งนี้ก่อน มันไกลไปเดี๋ยวมันจะ นี่เนาะเออเราก็ชิลไปนะ เฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอาที่นั่ง ที่นั่งมันอยู่ติดกันเกินโหเรามืดแล้วอ่ะอ๋อต้องไปทางนู้นเออไปเร็วพวกเรา ซิ่งว่ะ พี่อย่าลืมเล่นแมป เวสบาวด้วยนะ แมปอะไรวะจำไม่ได้แล้วนะ ไปแวะเกาะอีกแล้วเหรอมันชอบแวะจังวะเฮ้ยมันไปรวดเดียวเลยไม่ได้เหรอ เออ เอาแวะก็แวะแวะก็แวะเฮ้ยทำไมเลือดลดไปโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อหิวข้าวโอ้ยต้องหาข้าวกินเหรอ เฮ้ยหนอนชาเขียวมากินหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเอา มองแท่งเลยโอ้โห อยู่ดีก็มีระเบิดโผล่มาโอ้โหเอ้ย โอ้โหจบกัน ลิงน้อย แล้วอยู่ดีระเบิดมันโผล่มาได้ไงวะเฮ้ย โอ้โหบาปกรรมอ่ะเมื่อกี้จะไปล่าหนอนชาเขียวมากิน โอ้โห จะไปล่าหนอนชาเขียวมากินกลายเป็นว่าโดนเป็นเหยื่อแทน เออ เกิดได้ไหมเกิดได้ไหมกดไงเกิดวะเนี่ย เกิดยังไงวะ เอา เก็บกระโหลกไปแล้ว โลโลเก็บกระโหลกไปแล้ว โลโล โลโล โลโลเก็บกระดูกไปแล้วว่ะเอาโลโล โลโลสองกระดูกเลยทีเนี้ย โอ้ กลายเป็นสองกระดูกเลยโอ้เอาแล้วเหลือใครอ่ะไอ้นั่นมันทิ้งเราแล้ว เราโดนทิ้งแล้วโลโล เออ <laughs> ออกไปที่ธงสีส้มมีที่ชูชีวิตอ๋อโอเค ถ้าเห็นอะไรโด่งขึ้นมาจากน้ำอย่าไปแตะไม่ทันแล้วโอ้โหเมื่อกี้มันโด่งขึ้นมาจากน้ำไง เราก็แบบคือเรากำลังไปตามล่าหนอนชาเขียวอยู่กะว่าจะมากินเนี่ยไอ้หนอนตัวนี้ที่มันโดดดอยๆอยู่นั่นน่ะ กะว่าจะมากินเห็นอาหารมันใกล้จะหมดไงโอ้ ไปเอามากลายเป็นว่าม่องเท่งโอ้แล้วไอ้นั่นมันก็ทิ้งเราเลยว่ะ โลโลจะมาเก็บกระดูกเราก็กลายเป็นว่าม่องเท่งเหมือนกัน นะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตะโกน ขอความช่วยเหลือก่อน ช่วยด้วย